สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้มาอยู่เมกาบางนานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศไอ้กลางลานน้ำพุเด้อครับ โอ้ บรรยากาศดี สวยงามครับ แดดก็ร้อนร้อนจักหน่อยนี่ล่ะ มาพักผ่อนครับ มาเที่ยวเล่น มาหาย่างเล่นครับ เห็นหม้องนี้บรรยากาศดี เลยอยากถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไว้เนาะ อืม นี่คนก็ขนาดวันธรรมดาคนก็หลายอยู่เดะ พอนั่งพักจักหน่อยก็ออกมาแล้วครับ ออกมาทางที่สะพานลอยข้าม ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับ ข้ามถนนบางนาตราดเนาะครับ สะพานลอยก็ยาวยาวพี่น้อง ซิกแซกอีกต่างหาก พู้น โอ้ บรรยากาศรถถนนโล่งครับมื้อนี้ ช่วงบ่ายบ่ายถนนโล่ง ผมก็ย่างไปสะพานลอยซิกแซกจักหน่อยนะครับ โค้งหลายโค้ง อืม ย่างไปกับยายเสื้อดำนี่ล่ะ
โค้งไปนี่
ย่างไปเรื่อยเรื่อยครับ
โค้ง
อืม อืม ถ่ายให้เบิ่งสะพานว่าความยาวของมัน ยาวอีหลีครับ ซิกแซกอีกต่างหาก อืม ยายเลาก็ย่างไปของเลาไป ผมก็ถ่าย ถ่ายเบิ่งบรรยากาศท้องถนน โอ้ ถนนโล่งดีครับมื้อนี้ อืม ถนนบางนาตราดหน้าเมกานะครับ
นี่ครับกินก๋วยเตี๋ยวกัน
เมกาบางนา ย่างเมื่อยแล้วก็เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งครับ ก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยว เบิ่งหน้าตาก๋วยเตี๋ยวชามนี้ครับ
พ่อพ่อกัน
โอ้ เป็นตาแซ่บ อืม เป็นตาแซ่บอีหลี
พัก
ปรุงแล้ว ผักก็เลาบอกไปเอาอยู่บ่ได้ไปเอาดอกครับ อืม ไปกินซดน้ำก่อน ชิมน้ำ โอ้ นัวคักอีหลีครับ น้ำซุปเลา อืม ตอนแรกบ่ได้ถ่ายเจ้าของร้านให้เบิ่งเนาะครับ เจ้าของร้านคิดว่าเป็นเด็กน้อยมาขาย มาขายก๋วยเตี๋ยว คิดว่ามาขายกับแม่ บัดนี้เห็นเลาเฮ็ด โอ้ ผู้ใดอยากรู้ว่าแม่ค้าไอ้อายุเท่าใดก็ไปถามเอาเด้อ คือเด็กน้อยนี่ เด็กน้อยอายุ ไอ้ยังอยู่ประ ประมาณถ้าเกิดเบิ่งก็ประมาณ ป. ห้า ป. สาม ป. สี่ ป. ห้า มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้เรากิน แต่เลาก็เฮ็ดแซ่บอยู่เดะ เบิ่ง เบิ่งผมก็กิน นี่ผมสั่งมาเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับ ผมก็สิค่อนข้างถ่ายเร็วจักหน่อยนะ อืม มันแซ่บ ทั้งเผ็ด ทั้งร้อนนะครับ อืม ผมก็กินจนเบิด กินจนเบิดพู้นล่ะ อืม อืม ซดเอาซดเอา น่าจะอยากซดให้น้ำเบิดพู้นล่ะพี่น้อง อืม มันก็ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเนาะ อืม นี่ไง อืม ซดเอา เนี่ย โอ้ แซ่บ เยี่ยม ยกนิ้วให้เลยครับ แล้วก็ออกมาบาดนี้ โอ้ แท็กซี่จอดเรียงกันเป็นแถวยาวเลยครับ แต่ผมบ่ขึ้นดอก ผมก็มานั่งรถเมล์ เออ เพราะว่ามันก็บ่ไกลปานใด นั่งรถเมล์ นี่
สนามกอล์ฟริงวัลเล่
แดดก็ส่อง ผมก็เปลี่ยน เป็นหม้องนั่งใหม่นะ อืม ขากลับก็เห็นกองขยะกองบักใหญ่หนึ่งครับ อือ โอ้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องผมแหน่เด้อครับ Hi DAN channal ครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันเด้อครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้ว ขอบคุณครับ